你好老师我叫จุฑามาศ คำแหงวงศ์ วันนี้จะมาอ่านบทที่5 第五课他是谁 บทที่5เขาเป็นใคร บทสนทนาที่1他是谁เขาเป็นใคร他是我们的老师他女朋友叫หวังเหมย也是大学老师เขาเป็นอาจารย์ของพวกเรา แฟนสาวของเขาชื่อว่าหวัง เหมย ก็เป็นอาจารย์มหาวิทยาลัยเช่นกัน我认识他 ตาชื่อตัวลี่的老师ฉันรู้จักเขา เขาเป็นอาจารย์ของตัวลี่ เฉยชื่อตัวลี่ ใครคือตัวลี่ 他是เสี่ยวผิง的同学เขาเป็นเพื่อนนักเรียนของเสี่ยวผิง เชิง สือคำศัพท์ เฉยแปลว่าใคร เตอแปลว่าของ หนีเผิงโหยแปลว่าแฟนสาว ต้าเฉือแปลว่ามหาวิทยาลัย ตงเฉียแปลว่าเพื่อนนักเรียน บทสนทนาที่2เจ้าชื่อเฉินเมอ นี่คืออะไร เจ้าชื่อหลิวเหลียน นี่คือทุเรียน หนาชื่อหงเหมาตัน หนีเย่ามา นั่นคือเงาะ คุณต้องการไหม ปู่เย่า วอเย่า อีเกอร์ หลิวเหลียน ไม่ต้องการ ฉันต้องการทุเรียนหนึ่งลูก เชิงฉูคำศัพท์ เจ้าแปลว่านี่ หน้าแปลว่านั่น หลิวเหลียนแปลว่าทุเรียน หงเหมาตันแปลว่าเงาะ เย่าแปลว่าต้องการ อีแปลว่าหนึ่ง เก้อแปลว่าลูก ลักษณะนามของผลไม้ เซี่ยเซี่ยเหล่าซื่อ